แค่ดิจิตอลนดิจิตอลมึงไม่อันตีแล้วเกมมันจบแล้วออ้ยเนี่ยหรอมึงจะมาเล่นอะกวยดีหลักเนี่ยโอ้ยเกินไปมึงไหวปะเนี่ยตอนมึงหลุดนะกูอยากให้คนดูเห็นหยานมากเลยลิงเปิดมึงหนีมึงหนีไม่พอมึงไม่กดอันตีด้วยแล้วมึงหนีมึงเล่นไม่เป็นมึงจะหยิบหยานมาทำทําอะไรวะมึงก็ไก่เกินไอ้กูว่ากูเล่นหยานไม่เป็นยังไม่เฮี้ยขนาดนี้ ของพี่กำลังขคืนเป็นยังไงอีส i, <mail <mail ัตว์เอามากูไหมหนึ่งห ouais ้าไม่เฮียไายเข้มาดิแม่หาป้อมไอ้เหยืนไอ้สัตว์ไอ้เหยื่มึงตายเฮียเฮ้ยมันบวกกันนัวจังวะรูปเกมเฮียอะไรวะเนี่ยคือมึงคิดจะเดินเอาบัฟเอาเฮียอะไรปะเนี่ย ทไมมันถึงบววกแแล้แพ้พเล่นอย่างนี้นั่งดูเถึงเกินไอ้เพี้ยเล่นไม่รู้เลยว่าตัวละครทำเพี้ยอะไรได้ควงไปเรื่อยควงเพี้ยอะไรยืนอยู่กับลมควงสแต็กเป็นสกิลสองอยู่มึงไปควงสแต็กสก,กิลหนึ่งหาพ่อมึงเหรอไอ้ีไอ้เพี้ยเล่นอย่างนี้อย่าเข้ามานะคนดูบ้านจะแตกอยู่แล้วยังไม่กดอันตีควงเพี้ยอะไรมึงเอ,อ๋อะไรบ้านจะแตกอยู่แล้วอันตีมันลดดาเมจมึงรู้เรื่องปะมึงรู้ไหม้เ้<ๆ>เล่นแหลงอะไรก็ไม่รอดหรอกไปอ่านสกิลตัวละครก่อนว่าทำเพี้ยอะไรได้ ไอเ้เฮียไม่เป็นเกินลิงเปิดคลิกซี่ตายลิงหมดแล้วมึงสไลด์สองหนีโดยไม่กดอันติที่นีมึงสวนก็ได้แต่มึงอาจจะคิดว่ามันอาจจะมีใครอยงหลัง <S <S คือปฏิกิริยาการอันติมึงแบบเฮียมากกวัวกูเล่นหยาดไม่เป็นยังไม่เฮียขนาดนี้คือไม่ใช่เพราะกว่าจะเล่นเก่งกว่าหรืออะไรเว้ยคือมึงโดนมึงยังไม่กดอันติมึงอะไร <S 2> <S 2> และยืนลมไม่ลำไม่พอ <S <S ไม่ลำกูไม่ว่าเลยสแต็กสองมีแล้วมึงไปเกาสแต็กหนึ่งขึ้นมาทําไมโอ้ยกูเห็นมึงยืนเกาสแต็กเล่นแบบ มึงจะเก่าให้มันทับกันทำไมหยาดเอ้ากูกูขอโทษนะมึงลำเป็นใช่ไหมกูเห็นมึงชอบควงพาสีสกิลมึงเล่นจังสกิลหนึ่งสกิลสองวนไปเปลี่ยนเม็ดจังไ,ได้ใช่ไหมถ้าเล่นหยานไม่เป็นงี้มึงเอาหมีแพนด้ามาอะไรเหรอะ มันม oh ันเฮี้ยเกินบ้านจะแตกอยู <im <im> <im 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 ่แล้วมึงยังไม่กดอันติคือตอนไหนไม่ไม่เลวร้ายเท่าตอนจะจบนะเว้ยไม่เลวร้ายเท่าตอนจะจบนะเว้ยตอนจะจบนี่คือเฮี้ยเลยกูดูอยู่ว่ามึงจะกดอันติไหมมึงก็ไม่กดจนมึงจะตายมึงถึงกดมึงบ้าแล้วมึงไม่อันตีแล้วเกมเราจบแล้วไม่ได้ว่าเรื่องการเดินเกมเหลืออะไรเลย ไม่ได้ว่าขนาดนั้นคือแบบกูแค่ขัดใจมึงไม่กดอันตีเลยเว้ยแบบมึงจะกดตอนไหนมึงจะกดตอนไหนมึงจะกดตอนไหนอาจจะตื่นเต้นอะไรมันก็เกินไปเชิงไม่มีไม่ไม่อะไรเลยนะมึงมึงคือมึงไม่มีเฮียอะไรเลยมึงดูไม่มีส่งส่อนตีนอะไรเลย,เ,ลยเหมือนมึงหยิบหยานมางั้นๆอะ่ะแพ้ยีหน้านี่แบบแพ้แบบลแบบาบขาบเลยนะอีเวน ยิดีตแพ้แบบแพ้ทุกอย่างแพ้ทุกสิ่งโดนลิงตีตบึ้มเดียวจะหายยืนเกาสแต็กเล่นไอ้เหี้ยเกาทุเลศเลยเวน,ววนถ้ามันเต็มอย่างเงี้ยมึงไม่ต้องเกาเล่นถ้าเราจะเปลี่ยนท่าเราค่อยเกาเข้าไฟเหี้ยอะไรกระโดดสกิลเกาหนึ่งดูกูเตะหน้าหันเลยเวนแม่งเป็นสกิลสองดีอยู่แล้วมึงย่าไปเกาหนึ่งขึ้นมาเอาหมดดีเขาเนี้ย ก็ไม่ได้เล่นเก่งหรอกูเห็นมึงแล้วกูแบบอึดอัดเลยเล่นไม่เก่งไม่ต้องเล่นหยาดมัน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 ตัวที่แบบต้องใช้ความเข้าใจเยอะ 恩人や狂乱にこっちをついて。 An enemy has been defeated. An ally has been defeated. You have defeated an enemy! Dragon has อยู่ว,าว่างๆเนี่ยเกาหนึสองไว้ก่อนเข้าไฟมันจะได้แบบํำได้รัวๆเฮ้ยขอบคุณครับน้องนาทีอะไรดาวคนครับไม่ไม,ไม่ไม่ต้องด่ากันเพิ่มหรอกผมแค่แบบมันคนเราเล่นเกมไม่เก่ง,งอะ่ะมันมันไม่แปลกหรอกเว้ยมันไม่ได้แบบโง่กับชีวิตมันมันโมกีดแบบเกินไปไ

คือก um: he no, nah. ูเห really right ็นอะไรมึงว่าตอนแรกกูไม่อะไรหรอกจังหวะเนี้ยกูไม่อะไรเลยเว้ยตอนที่เพื่อนโดนสตีนอยู่มึงแบบลังเลยึกยักเนี่ยมึงยืนอย่างเงี้ยมึงยึกยักแล้วคือจังหวะนั้นอ่ะถ้ามึงใช้สกิลสองนี้เล่นอ่ะมึงจะได้จึกจึกออกมาได้สองรอบแล้วมึงทำไงรู้ป่ะมึงถอยมาแล้วมึงเกาหนึ่งขึ้นมาแล้วมึงก็เข้าแบบแมะแล้วมึงก็ตายกูแบบกูยังไม่อะไรยังไม่อะไรแล้วเว้ยแบบ

เดินเล่นก็ทำอย่างนี้ไว้ใครออฟวะวันเดอร์ฮูเอวา้มามาเทคสกิลฮูเดวายเทคสเิลแอลติเมทยังไม่พร้อมอาจจะมีขึ้นมาสกิลอัลติเมทพร้อมแล้วสโลว์วันเดอร์แป๊บ

เอดักบักรองเท้าก่อเขียวทำได้อยู่ว่าไม่รู้เลยครับเวลามีเรื่องบักบักอะไรผมไม่ค่อยสนใจเลยมันเป็นวิธีการโกงเกมอ่ะมันมันไม่ดีเดี๋ยวเขาก็แก้ขี้เกียจเป็น ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีไม่ใช่อะไรหรอกทำไม่เป็น <c oughs> เฮ้ยมันบวกกันนัวจังวะไรวะเสียไ,ไม่ไหวละมันเป็นยังไงออกสัตว์เอาเอากูไหมหนึ่งห้าไม่เฮียไปเอากัไอ้สัตว์ฮะ เอากูไหมเอากับกูไหมอะไรเขามาดิแม่มอีสัตว์เออโอ้ยสัตว์ตระเกตว่ะฮีโร่มึงอะ แกบวกมึงก็บอกไม่ถูกเลยเฮียลิงมึงก็เป็นเชียร์เลนมึงกูจะลงไปบวกแทนอีกาตาสตีนไอ้หอคงขึ้นไปบนบับเบิบกูไม่ได้แล้วไอ้เฮียจะไฟกันอย่างเดียวเดี๋ยวๆๆีไม่ได้แล้วกลางก่อนล่างล่าง อเออล่างเล่นได้เท่ากันคนเท่ากันเดี๋ยวกูไปด้วยพาป้อมไอ้เหยินไอ้สัตว์ไอ้เหยิน,นมึงตายเคี้ย โคเด้นเติมเกมร้านเติมเกมสะดวกง่ายตลอด24ชั่วโมงอย่าลืมไปเติมกันเยอะๆนะครับเพื่อจะได้สนับสนุนพี่ทางอ้อมด้วยนะครับจะได้แบบมีสปอนกอร์ทุกเดือนทุกเดือนนะครับใครอยากที่จะได้สกินมงสกินใหม่เพียงแค่แอดไลน์แอดโคเด้นเติมเกมหรือไปเติมใน w w w g ไซต์โโเด้นเติมเกมเติมง่ายไม่ต้องรอนานอย่าลืมนะครับอย่าลืมไปเติมกันที่โคเด้นเติมเกมเยอะๆนะครับโอ้ยเกือบไอ้สัสถ้ามึงไม่ฉิบห้านะ ามึงไม่อันตีนะไอ้มูลาดตอหนึ่งได้กูดูดเลือดด้วยไอ้เหี้ยกูโลกเฉยเออเอาแม um ่งเลยเออสวยสวยก็เฮ ok, ี้ยเลยเออตายเออมูลาดเดียนกลางว่าลิงไปเก็บงานมูลาดเข้าดีๆยิงเลยล่างอ่ะยิงอย่าวับเอ้ไอ้วับวับวับยิง ไอ้เจ้าแมุ่กบอลโดนโดนโดดตายปลุกปุ๊ปปุ๊ปปุ๊บบอัวสี่ะอิเตอร์โหอีเทียเด้ไม่นานเสือกเลยกูกูผิดเองอ่ะนยโดนชัดดาวกันทั่วหน้าน่สัตว์โทษทีมาเพื่อนอัเนี้กูผิดเองมึงสามารถทำให้มันไม่บวกกันได้ปะแบบแล้วแล้วกูมาแล้วค่อยบวกอ่ะมันจะดีมากนะ คือทีมเราอ่ะยืนครบมันถึงจะโหดเว้ยคือตอนนี้มันยืนแบบเป็นแบบแหวงแวงอยู่อ่ะบับเบิบนี่กูไม่ได้ละคือตอนนี้เราเลิกไปเล่นไก่เที่ยเหยื่อเถอะมันจะเกิดตายอยู่แล้วไอ้เที่ยเรามาเอาบับเอาเอาอะไรกันเล่นก็ได้นะสำคัญว่ะ รูปเกมเฮีย้ยอะไรวะเนะี่ยคือมึงคิดจะเดินเอาบัฟเ,เอาเฮีย้ยอะไรวะเนะี่ยไม่เล่นละถอยละรู้ละทำไมมันถึงบวกละแพถ้ถอยถอยถอยรอเลี้ยวเดี๋ยวกูจะแบนไอดีมึนไงนะไอสัตส คิดว่ากูกับ GM นี่รู้จักกันน้อยมากเลยใช่มั้ยนะหือดว่าเกอืวนส้นตีนกูนะออกดาบปี๊ดนะก<ม>ูจะแบนยันไอดี IP อะไร ID หลักมึงอ่ะไอ้เหี้ย今かอお前をキルไปล่ๆๆเย็นเอาแล้ว ท็อปสวัสดีครับไม่ต้องก่อของธรรมดาก็เล่นกันยากอยู่แล้วต้องเจตนาโยนนะเดี๋ยวมึงเตรียมตัวพรุ่งนี้กูไปงานอยู่แล้วบอมในของเราถูกโจมตีไอ้พวกทำให้เกมมันไม่น่าอยู่เนี่ย บ้าของเรากลังถูกโจมตีบานขอูจมตีสวยลิงสวย เจอกันรู้จักกูน้อยแล้วไอ้สัตว์นี่ก็คือการเล่นเกมกูไม่ใช่ใจรล้าให้มึงเล่นออกของโยนนะ リンライナーレ、ラーレ、トンダイラー。<music> มม่ีอัญติไว้เพี้ยปล่อยได้ปะปล่อยก่อนปล่อยก่อนปล่อยก่อนอยก่อนเพียะพวอื่นไม่เจ็บเลยแต่มาหลอดโคตรเจ็บเลยสัตว์ทำไรทำไรทำทำไรทำไรทำไรทำเพื่ออะไร เบ้าใน,นของเราถูกโจมตีไอ้พวกไดมอนนะถ,ถ,ถ้าไม่มีปัญญาขึ้นคอมไม่ต้องเข้ามาละเดี๋ยวเอาไอ,อดีไก่มาเกียนกู กูไม่ได้เหยียดแรงนะแต่คือเดี๋ยวเอาดีไก่ามาเดี๋ยวเดี๋ยวแบบไอ้เคี้ยเนี่ยเดี๋ยวกูไปส่งเรื่องเข้าจีเอ็มเองซื้อไอ้ดีมาหรอหรือไงตำลาป่านหนึ่ง เจอหยานโง่แล้วมาเจอพวกแบบเจตนาโยนคนดูทั่วไปนะถ้าแค่ดูกูกูไม่ต้องเล่นแล้วไม่กดสนับสนุนกูไม่ต้องเล่นกูไม่ได้อยากได้ตังพวกมึงนะแต่ถ้าพวกมึงจะมาเล่นฟรีแล้วเล่นกวนปีนอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องเล่นไนเ้เที่นะกูสาจะลำตั้งใจลำคือถ้ารอเลี้ยวเล่นปกติอะ่ะกูว่ากูได้ลำอยู่ออกของแบบตลกมากขำขำไม่ต้องเล่น